ฮัลโหล test ฮัลโหลวัดจัก สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง DECEPTION นะครับผมอยู่กับผมอาร์มคนดี คนนี้นี่เองนี่ผมโอ้โหท่านม้าเฉียว อี พี หลังจาก อี พี ที่แล้วมอนมันน้อยนะครับคุณผู้ชม มอนมันน้อยนั่นเนอะ
You mustn't.
เฮ้ยโอ้โหทำไมมันเศร้า
To wage war out of vengeance isn't right.
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ จะไปดูเวนจะเอาไม่ทันโอ้โหพูดเล่น เงียบก่อน
I must avenge the death of my brother.
เราต้องไปเอาคืน แทนพี่ชายของข้า
Prepare to march. Wu must pay.
เตรียมตัว ไอ้พวกวู
We march in the name of Guan Yu, Liu Bei.
จะต้องชดใช้ คนอ้าวท่าน กวนยูปุยปุยแล้ว
Our goal here is simple.
โอ้โห
Claim victory. That is the only thing to do.
หน้าที่ของ เรา คือจัดการ เฮ้ยปล่อยข้า แต่ ว่า
That is not what justice is.
นี่มันไม่ใช่ความยุติธรรมแล้วอ้าวท่านกวนอูอ๋อจากที่ลิงก์กันในเนื้อเรื่องก็คือท่านกวนอูโดนโดนสบุยบุยโดนสบุยบุยก็เจอเจอกันเลยครับแจกันเลยอ่ะท่านกวนอูแบบแจกันท่านกวนอูแบบบุยบุยอ่ะเขาโดนล่อซื้อเพราะฉะนั้นเราต้องไปช่วยอย่าลืมไปกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด sub นะครับบุยบุยแจกันนะฮะไปกันต่อเลยครับคุณผู้ชมนี่มันเมืองที่เราโดนไฟไหม้นี่คุณผู้ชมเฮ้ยทุกคนจะต้องมาเมืองนี้ยังไงเลยอ้าวเปิดมาโอ้โหมอนมันเริ่มแข็งแกร่ง อี พี อี พี อี พี ห้าแล้วมันเริ่มแข็งแกร่งแล้วแข็งแกร่งแล้ว อี พี ห้าเออเฮ้ยเมืองขอค่าเข้าหน่อยดิเพื่อนขอค่าเข้าอ๋อค่าเข้าสมมติสมมติเราไปดรีมเวิลด์ใช่ป่ะเราจะมีค่าเข้าเอออาจจะแบบห้าร้อยสี่ร้อยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเนี่ยนั่นแหละครับเป็นที่มาของคำว่าอุ้ยฟันทีเดียวไม่ตายแล้วครับตอนนี้ฟันทีเดียวไม่ตายมันเถื่อนมันเถื่อนอู้มันเถื่อนมันเถื่อนเอออย่างนี้สิครับมันถึงจะที่เรียกว่า พี จี ของจริงดีนะสมควรที่ฟาร์มมาก่อนเพราะจะเล่น hard ยังไงล่ะผลของการเล่น hard โอ้โหฟันแบบฟันแบบไม่ตายเลยโอ้เปิดประตูก็ยากประตูมันแข็งแกร่งน่ะประตูแข็งแกร่งเออสุ่มซึมโอ้ยโอ้ยยังฟันต่อไม่ได้เอ้ยอัพไม่เต็มเลยอัพไม่เต็มเพราะงั้นเพราะฉะนั้นนี่เออเป็นการเพิ่มเกรดเพิ่มเกรดด้วยการลำชุยชายลำชุยชายลำชุยชาย
You think you outsmart me?
ลำแบบชุยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Don't
เอ้ยสมาร์ทหมีสมาร์ทหมีไม่มีมีแต่สมาร์ทปัดสุดหล่อสมาร์ทปัดสุดนี่ขอฟาร์มของก่อนขอฟาร์ม skill ก่อนขอฟาร์ม skill ก่อนนะเพื่อนนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอยู่กับกุ้งเฮ้ยเฮ้ย
I fight in the name of justice.
เออเอ้าตายเลยโหโดนโดนเราลำโดนเราลำเราลำ fight the name of justice to the hit เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฟาร์มก่อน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 อยากให้เธอไปฟาร์มไปฟาร์มกับเขาก่อนเธอกินผัดไทยก็ไปกินก็ก่อนอะไรวะไงเนื้อเพลงเนื้อเอ้ยฟันไม่โดนโอ้โหอะไรวะเพื่อนจิ้มชึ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 มอะไรไม่มีใครโดนเลยโอ้โหมันมันมันจะเถื่อนเกินไปแล้วเพื่อนเออ เออ เออ another one for in the name เอ้ย อ้าว ได้แล้วครับ ได้แล้ว
That's how it's done.
เมืองอย่างนี้จะมีการ์ดกัปตันปะ อาจจะยังไม่มีก็ได้นะคุณผู้ชมนะ
Let me show you what I've got.
เออไม่มีจริงด้วย มันเป็นเมืองเล็ก
Start the advance.
เมืองเล็กเราต้องไปต่อ ไปต่อไปครับ ไปเพื่อน ออกไปเจอกัน เจอกันแม้วันมามาก เฮ้ย เมื่อกี้มีคนถือการ์ด อ้าว มีคนถือพัด ขอหน่อยละเพื่อน มีของให้ไหม โอ้โห ให้ทำไม่ไต่ ทำไม่ไต่เขาไม่อยากได เขาไม่อยาก เอ้ย มีหมาป่อ เอ้ย มันบอดี้โล อ้าว คือเตอูฟ เนกาอูฟ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาต้อนรับเลยเหรอ ออกมาต้อนรับ โดด กระโดดเลย มาถึงก็โดดเลยเหรอ บอกแล้วอย่าโดด เพราะถ้าโดดเยอะมันจะเรียนไม่รู้เรื่องยังไงแล้ว เออ เออ เข้าเรียนบ้างเพื่อน โดดอยู่นั่นแหละ เออ เออ อย่าโดดนะครับ คุณน้องๆ หนูๆ การโดดเรียนเป็นสิ่งที่ไม่ดี เข้าเรียนตามปกตินี่ เฮ้ยผม โอ้โห เป็นไง แวะมีสาระด้วยอ่ะ เอ้ย สมัดหมี สมัดหมี อ้าว ปากเปรี้ยว ปากเปรี้ยวก็ต้องตายไปอย่างไร้เหตุผล ตายไปอย่างไร้เหตุผล ตายไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ไม่มี เอ้ย ทำไมคนนั้นเขาหนีไวจังวะ หนีไวไว หนีไวไว เฮ้ย ทำไมมันยึดง่ายจังอะ เรามันเก่งขนาดนั้นเลยเลย โอ้ อ่อนจริงๆเลยนะเพื่อนนะ เฮ้ย มาเอาไปใส่ มาค่ะ เออ มาหาข้าเดี๋ยวนี้ ไอ้พวกนี้ก็ถอยหนีอยู่นั่นแหละ เกะกะ เกะกะจริง เกะกะจริงๆ เฮ้ย นี่ขอ มันจะมีอยู่ภาคหนึ่งนะคุณผู้ชมที่เดินเข้าอาคารได้ ไม่รู้ว่ามันเกมซามูไรเปล่า คนละ คนละเกมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ คนละเกมแล้ว คนละเกมจำผิด เอ้ย เฮ้ย เราต้องไปช่วยตรงนู้น เราต้องไปช่วยตรงนู้น แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ แป๊บหนึ่งนะเพื่อน เออ แป๊บหนึ่งนะเพื่อน แป๊บเดียว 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 แป๊บเดียวเกี๊ยวสองก้อน เอ้ย อู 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 อ้าว ได้การ์ดแล้ว ได้การ์ดแล้ว เออ ได้การ์ดแล้ว เฟี้ยวเลย เฟี้ยวเลย เฮ้ย มันมาเผา มาเผา เหมือนเดิมครับ ปลาเผา มันปลาเผา
Those cowards from
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นลองรีบกลับ ลองรีบกลับ ลองรีบไปช่วย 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 เพราะงั้นเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย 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 เดี๋ยวเพื่อนตาย ตายจริงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเล่นใหม่ไม่เอา โอ้โห มาเป็นร้อย มาเป็นร้อย คุณผู้ชม อย่างลืม อย่างลืม เดี๋ยว ท่านริวเบย์อยู่ไหนเนี่ย สรุปใครเป็นคนฆ่าท่านกวนอูเนี่ย สรุปเฉาเฉาอ๋อ หรือเขาแก๊งกันฆ่าวะ อาจจะเป็นไปได้นะคุณผู้ชมแบบว่ารวมหัวกันอย่างเงี้ย ระหว่าง วูกับเว่ยเออ วูกับเว่ย วูกับเว่ยรวมกัน โอ้โหเขาเผาเมือง เผาเมือง โอ้เลือดลด เลือดลด เลือดเราลดจริง ไม่เป็นไร เลือดเราประมาณล้านแปด ลดไปแค่นี้ก็ให้เด็กมันเอ้ยมันต้องเข้าจากตรงนี้เหรอ โอ้ยทำไมมันดูยากเย็นแท้นะเพื่อนนะ เดินทะลุตัดฟอผ่านอ่ะ ถ้าเราไปอยู่ตรงนี้แน่นอนไม่ผิดพลาด อ้าวไม่ผิดพลาดไม่ผิดพลาด ไม่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นเราต้องหวดเลยครับ ลงมาถึงโอ้โหถ้าเราปีเลือดเกือบหมด เลือดเกือบหมดเลือดเกือบหมดเลือดแบบเลือดแบบต่อมแซมแล้วอะ โอ้ยมันเปิดโอ้โหมันทิ่มมันทิ่มมันทิ่มเหรอ มันทิ่มเหรอมันทิ่มเหรอมันทิ่มเหรอมันทิ่มมันทิ่มเหรอ I fight the name of justice เลย เฮ้ยถ้าเราปีหลบไป เออเออเออตายไปอีกหนึ่งคนได้ของไหมไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้ามาช่วยแล้ว ข้ามาช่วยแล้ว รอก่อนแกนหนิงแกนหนิงเฮ้ยหูลิงลิงถอน
I was too late.
เพื่อนเราก็เกือบตายเหมือนกันเมื่อกี้โอ้โหถือว่าเจอศึกหนัก
Must
ศึกหนักนะฮะศึกหนักศึกหนักแล้ว ศึกหนักหนักจริงหนักจริงหนักจริงๆนะเอ้ยตายหมดตายหมดโอ้โห เออสแลมก็ให้โอ้โห
Bolster our army's finances.
เองไม่มีทางต่อต้านต่อต้านท่าน
Child,
ม้าเฉียว
show the
ม้าเฉียวม้าอ้าวโดนโดนนะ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 นี่เอาไปเซตหนึ่งเซตหนึ่งโอ้มีติดคลิด้วยเมื่อกี้ ติดคลิติดคลิปุ๊ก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 เลยอ้าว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 ตายฮะ ตายครับคุณผู้ชม มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมามีทางจะมาสู้กับคนอย่างผมแล้วนะ โอ้ เฮ้ย เจ้ามันเถื่อนจริงๆโอ้ไม่ต้องชม ข้ามาระดับเถื่อน ระดับเขื่อนเกื้อนสองอะไรวะ ระดับสุกือทุยระดับเขื่อนเกื้อนขึ้นหลังนี่
We must open the path to the Stone Sentinels.
เป็นไงแล้ว เออเก็บเลือดโอ้โหเก็บเลือดไปเลือดก็ลดอยู่ดีเพราะ
The Stone Sentinels will let us
ฉะนั้นข้าจะเก็บไปทำไมแล้ว
confuse our enemies.
เอามาช่วยแล้ว เว้ย
Will give us time to regroup.
ข้ามาช่วยแล้ว อย่ามากันใส่หน้าข้าอย่ามากันต่อหน้าข้าอย่ามากันอย่ามากันอย่ามากัน ข้าไม่ชอบคนกัน คนกันเองเท่านั้นถึงจะกันได้เอออ้าวเมื่อกี้คนนั้นเขาเดินไปไหน คนนั้นก็เดินไปไหนคนนั้นก็เดินไปไหนเดินไปเดินไปที่อื่นนะเดินไปที่อื่นอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็น master แล้วเหรอโอ้โหเลื่อนยศแต่เมื่อไหร่โอ้โหเราเลื่อนยศไปแล้วเนี่ย เลื่อนยศเป็น master ไปแล้วมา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 โอ้โหเลือดลดแบบเลือดลดเป็นน้ำไหลเป็นน้ำทะเล อือหือหือหือโอ้การ์ดได้โอเคได้คืนถอนคนคืนนะครับ หลังจากที่เปิดการ์ดแบบไม่เฟี้ยวฟ้าวไป
Ma Chao,
เพราะฉะนั้นเราไปทางไหนไปทางนี้ปั๊บ
everyone, with such bravery on our side,
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอ๋อมันต้องผ่านแคมป์นี้โอเคครับ
triumph.
อู้มันต้องผ่านแคมป์นี้จริงมันเป็นแบบหุบขุนเขา หุบขุนเขาจริงๆคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราต้องไปข้างบน เดี๋ยวนะเราต้องไปทางไหนอะ เหมือนจะหลงทางนะคุณผู้ชม ถ้าเล่าปี่เราไปอยู่ไหนนะ อย่าบอกว่าเข้าไปตรงใจกลางเมืองอ่ะจริงๆด้วยครับแล้วทุกคนก็จะไปลุมยำ โอเคงั้นเหมือนเดิมเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ เราต้องไปที่เดิมนะฮะโอเคโอเคเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเราแวะยึดตรงนี้ก่อน เฮ้ยแต่มันจะไปถึงเพื่อนเราแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไปทันอยู่แล้วเราไปทันเราเร็วเราเร็ว เราม้าเฉียวบวกม้าเร็วเป็นม้าเหลวเป็นม้าเฉียวเอ้ยเป็นม้าเฉียว ม้าเฉียวเออเป็นม้าเฉียวเป็นไง ชื่อแบบโคตรแปลก เอ้ย อือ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 เอ้า ได้ซะก่อนมาโทษอ่าไหนไหนก็ไหนไหนก็ได้ละไหนไหนก็ได้ละ ไหนไหนมันก็ได้แล้วไหนไหนก็ได้แล้ว ไหนก็ได้แล้วไหนไหนก็ได้แล้วไหนไหนก็ได้แล้วเออไหนไหนก็ได้แล้วแวะใช้เลยแวะใช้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 เลยแวะใช้ แวะใช้หูใส่ฟ้าอยู่กับตัวเจ้า ขอพลังสถิตกับตัวเจ้าเออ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  โอ้ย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 มันเร็วเกินเร็วเกินเร็วเกินควบคุมไม่ได้ I can't control นะ เฮ้ยมันจะไปถึงแล้วเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ทำไมเรามัวแต่มาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยมันมีคนมามีคนอ้าวถึงว่ามัน มาแต่ไหน มันมาแต่นี่นี่เองมันมาถ่วงเวลาเรา เฮ้ยมาถ่วงจริงมาถ่วงจริงมาถ่วงจริง ถ่วงจริงคุณผู้ชมไหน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 เอ้ยมันมีมันมีมาอีกอ่ะ เออมีมาอีกเหรอมีมาอีกเหรอมีมาอีกมีมาอีกกำจัดแบบรวดเร็วกำจัดแบบรวดเร็ว กำจัดแบบรวดเร็วไป ไปต่อไปต่อครับไปต่อ โอ้ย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  โอ้ม้ามันแรงเกิน ม้าอย่าพึ่งนะเพื่อนเอ้ยจะไปไหนอย่าไปตามมันอย่าไปตามมันเราต้องไปตามทางของเราครับ เอาแล้วคุณผู้ชมผมจะไปทันไหม เรามาลองดูกันเด้อ คือถ้าตายนี่คือเอาใหม่หมดเลยเนี่ยที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย เฮ้ยมันต้องลงทางนี้โอเคโอเคโอเคเหมือนจำทางได้นิดหน่อยครับนิดหน่อย นี่ไงนี่ไงเพื่อนฝูงเราอยู่นี่เอ้ยทางนี้แล้วก็ตรงไป ตรงไปเสร็จเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเสร็จขวาเต็มตัวอ่ะเจอทาง ข้าจะมาอยู่กับท่านยังไงล่ะบอยบอย นี่แหละ ข้าลำโชว์ เอื้อ เฮ้ย ขงเบ้งนี่เขาอยู่ตลอดเลยนี่ดัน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 ออกมาดันออกมาดันออกมา <laughs> ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำแกล้งเพื่อนนะแกล้งเพื่อน หรือดันเล่าปี่ดันเล่าปี่ เอื้อ ไหนอยู่ไหนมันไม่ยอมเข้ามาน่ะ เข้ามาสักทีดิเพื่อน อยากจะเจอแล้วอ่ะ อยากจะเจอแล้วเพื่อนนะ เนี่ยมันอยู่เงี้ยอยู่ตรงข้ามเรานี่เอง เฮ้ยเฮ้ยเราออกตรงนี้ก็เจอเลยดิ มามามา เราจะไม่หลงอีกแล้วเพราะเรามีแมป อ้าวมันไปไม่ได้คุณผู้ชมอ๋อ เอ้ยมันไปไม่ได้จริง มันไปไม่ได้เนี่ย หรือมันเป็นเส้นทางนี้วะ
I have come for your head.
อ้าวอ้าวมาเจออุ้ยมันมีคนเข้าไปมันมีคนเข้าไปข้างในเพราะฉะนั้นเรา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 กลับเข้าไปก่อนกลับเข้าไปก่อน เฮ้ยเรามาทางไหนวะลืมโอ้โห เฮ้ยนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเคโอเค โอเคครับโอเค เรากลับเข้าไปก่อนไป regroup ไป regroup ก่อน อ่าโอเคท่านหลิวแชง ชูกัดเหลียง ทำไมคนมันมาน้อยจังวะ ไปเพื่อนอ้าว สรุปมาปะล่ะมาปะมาปะล่ะมาปะล่ะอย่าช้าอย่าช้า อย่าช้าไปกว่านี้อย่าช้าไปกว่านี้ อย่าช้าไปกว่านี้ เออตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งได้ถึงสอง ตายหนึ่ง เออเออเปิดเปิดตรงนี้เลย มีใครมาอีกเอาแทนที่เขาจะมาลุมยำเราข้างในเขาไปตายตรงนู้นกับเราหนึ่งคน เออ เอานอนแล้วเหรอ อะไรอ่ะ เอายัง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 โอ้โหยังยืนประจันหน้าเราอยู่ ยังยืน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 สู้เหรอยืนต่อหน้าเลยเหรอ ยืนเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเพื่อน เออโอ้โหเป็นไง เราก็จุยด้วยเขาก็ก็จุยเหมือนกันเมื่อกี้โอ้โหท่าแม่งอย่างเท่ อ้าวหมดแล้วเหรอ อะไรอ่ะอ่อนจังเชียว วู้ อ่อนอ่อน ขโมยมาแม่งเลย
Harder than this.
เฮ้ยอย่าบอกว่าจะมาอีกไม่มาแล้วมั้ง ผมไม่หวดเลยนะ ผมไม่หวดแล้วไม่สนแล้วไปเลยว่า ไปแล้วผมเอ้ยไม่ใช่ทางนี้ผิดทางนะคุณผู้ชมนะ นี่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 ทางนี้ปะ น่าจะทางนี้ไงล่ะ เอาม้ามาส่ง เอาม้านี่มามา trade มา trade เออม้าเรามันเฟี้ยวกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไปทางนี้ปึ๊บปึ๊บไปชึบเอ้า มันมาไงวะทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้จริงทางนี้แล้วก็ ออกขวา โบ๊ะเขาให้ปึ๊บไปขึ้นทางนู้นใช่เปล่า ไม่รู้ครับงม งมแป๊บ โอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่มัน หลงทางของจริงนะเนี่ย เออจะจะเจอทางออกแล้วเจอเจอยัง ยังคุณผู้ชมยัง เฮ้ยมันออกไงวะเนี่ย
We must hold them back. It's do or die.
เฮ้ยผมหลงทางเนี่ยคุณผู้ชม เอาแล้วครับ เฮ้ยออกออกได้ออกได้นี่ออกได้โอ้เจอแล้วทางออกว้าวว้าว มันหลงทางยังหาเจอหลงเธอให้ไปไหน กลับบ้านไปนอนยังไงเลยเพื่อนนะ ไม่มีการหลงอะไรกันเกิดขึ้นนี่ท่านเฉายุน เราไปกับท่านเฉายุนเราไม่ไปหรอกเราไปกันนี่นี่นี่มันมีคนมาเคลียร์เคลียร์บ้านเรา เราเราไปรักษาบ้านสาช่องก่อน บ้านช่องและผองเพื่อนเอ้ยมา ใคร ใครมาบุกบ้านไอ้พวกไอ้เมื่อกี้ใช่ไหมที่มันอ๋อที่มันเดินเนียนมา บอกให้บุกเข้ามาในเมืองข้าจะได้ใช้การ์ดทีเดียวเอ็งเอ็งเอ็งทำให้ข้าต้องใช้การ์ดแบบสิ้นเปลือง แบบสิ้นเปลือง โอ้ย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  โอ้มันไปไหนวะ
We weren't clever enough to overcome this.
เออโดนยังโดนอยู่ เออมีการ์ดให้ไหมไม่มีไม่มี การ์ดก็ไม่มีโอ้โหชีวิตช่างน่าเศร้า
I didn't even think that was possible.
เอ้า ตายเหรอ บ้าโดนหลุม บอกแล้วว่าโดนหลุมท่านอย่าไปมันคนเดียวมันเฟี้ยวได้ไงเรา นี่มันต้องอย่างข้าเนี่ยถ้าคนเดียวอ่ะคนเดียวต้องเกี้ยวสองก้อน คนเดียวจะเฟี้ยวเลยมันต้องฆ่าเท่านั้นเลยแต่ถ้าเราปีไม่ออกไม่งั้นเราไม่ เราก็หายห่วงอยู่นั่นแหละเพื่อนไม่ต้องออกมา เราจัดการเอง ไอ้พวกลูกกระป๋อยเนี่ยไอ้พวกลูกกระป๋อยลูกกระป๋อยลูกกระป๋อยทั้งหลาย ลูกกระป๋อยทั้งหลายเออเออเออโอ้โหโดนท่า ท่าแบบส่อมสแลมก็ให้สแลมโอ้โห ธนูนี่มันเยอะจริงๆนะครับธนูเยอะจริงธนูเยอะจริงๆนะเพื่อน เอาตายหนึ่งตายหนึ่งได้เอาไม่ใช่ ไม่ได้ตาย ไม่ได้ตายไม่ได้ตาย แต่มันหายไป เออเอออ้าวดีมาก ดีมากท่าน จูล่งท่านจูล่งช่วยได้เยอะเฮ้ยคนหนึ่ง หลูแฟนหลูแฟนหลูแฟนเหรอหลูแฟนเอ้ยโดนโดนเด็กทิ่มโดนเด็กกระจอกทิ่มเออมันกันบ่อยเว้ย กันบ่อยเกิน โอ้โหมันโดนเลยมันโดนโดนฆ่า เองต้องเอาท่าทิ่มแทงทิ่มแทงปล่อยใบพัดซาแลมจบครับ จบปึ้งทีเดียวโธ่อย่ามาซ่าไอ้หนุ่ม ถ้าหน้าไม่เด็กอย่ามาซ่าคืออะไรอย่ามาซ่านะไอ้หนุ่มนี่ไอ้หน้าหล่อไอ้หน้าหนุ่มเป็นไง ถ้าหน้าเนื้อใจเสือเชื่อไม่ได้มันเป็นเพลงนะ แต่ถ้าหน้าหล่อคือเราเอ้ยเป็นไงเราชมตัวเองก็เป็นด้วย ซันเสาซันเสาเหรอเอ้ยยังไม่แพ้นี่แล้วเมื่อกี้โวยวายทำไม ร้องเรียกให้ข้าช่วยอย่างนั้นเหรอ เอ้ยอันนี้เขาลำอะไรเนี่ยลำอะไรเนี่ยมันฆ่าง่ายขนาดเนี้ยเพื่อนไม่จัดการวะ ห้าสิบบาทก็ไม่อยากมาหรอกนะ เฮ้ยถ้าเราปีจะโดนบุกแต่ว่าไอ้คนนั้นมันไม่รู้อะไรซะแล้ว ว่าเพื่อนมันหายไปหมดแล้วไอ้นั่นไปบุกคนเดียวก็คือใครอ่ะ เฮ้ย ใครอ่ะห้าวหาญไปบุกคนเดียวน่ะ มันจะเจ๋งเกินไปแล้วนะเพื่อนนะ นะโอ้ท่านโลบจูล่งเหรอ จูล่งบุกเดี่ยวโอ้โหเฟี้ยวปะล่ะ จูล่งบุกเดี่ยวแล้วเฟี้ยวปะล่ะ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 เนี่ยบุกคนเดียวเกือบตายเกือบตายแล้วเพื่อนนะ สู่แซงเนี่ยสู่แซงเออเออมันสู้ข้าไม่ได้เพราะข้ามาช่วยไง เพราะข้ามาช่วยมันเลยชนะไงวู้ เอ็งมันอ่อนแอนะอ่อนแอถ้าอ่อนพัดลมมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอ่อนแอยังดีนะยังรอยังกันร้อนได้ เออทิมใบพัดโอ้โหใบพัดเจอใบพัด ทิมแทง ปัดขึ้นใบพัดสุ่มซึมระเบิดโอ้โหตายหมด ตายหมดตายหมดฮะ follow me อะไรไม่ไปหรอก ใครไปกับแกใครไปกับเองไม่มีหรอก ไอ้นี่ก็ดิ้นจังเลยเออ ทิมนี่ไงกิ้งมาโดนทิม แล้วโจไตอยู่ไหนวะโจไต โจไตไม่มีเหรอเมืองเนี้ย เออโจไตไม่มีเหรอ โจไตต้องมีแล้วอย่างเงี้ยมันต้องมีข้าจำได้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงโจไตโจไตโจไตคล้ายๆโจตัน เอ้ยโอ้โหกิ้งมาทำไมอ่ะโอ้โหกิ้งมาทำไมอ่ะครับ กิ้งมันก็โดนดีครับ กิ้งมาโดนแบบส่อมแซมตอแลมตอแลมตอแลมชงเชงปะลงโป้งชึงโป้งโป้งปะลงโป้งชึงตึงตึงกระปอดิกเอ้ย โอ้โหคนมันเยอะคนมันเยอะมันมันอย่างนี้นี่เองนี่ เปิดการ์ดหนึ่งทีซึมซึมตายเลยครับ โอ้โหโคตรโหดเฮ้ยได้อีกไม่ได้อีกพี ได้การ์ดโอ้โหไม่เท่เลยไม่เท่เลย ใครอยากได้ เอ็ก พี ใครอยากได้อาวุธอาวุธเจ้ามันก็เกลือ เกลือทุกคนเกลือทุกอันเกลือเกลือไปหมดเกลือไปหมด เกลือไปหมดแล้วเกลือหมดจริงคุณผู้ชมไม่มีของดีให้เราเลย เออเออเออ โอ้โหมันคนเยอะคนมันเยอะอย่างเงี้ยสนุก อย่างเงี้ยสนุกสนุกบวกสแลม สนุกบวกสแลม ปุ่มปุ๋ยเอาไปเลยเอาถ้าปุ่มปุ๋ยไปนี่เป็นไงคำใหม่มาแล้วคุณผู้ชม บัญญัติโดยปุ่มปุ๋ย ปุ่มปุ๋ยนี่ยังไง โอ้โหคนมันเยอะจริง เอ้ยอย่าเพิ่งโวยวายท่านเล่าปี ท่านอยู่กับขงเบ้งมันมาหนึ่งคนเอง เฮ้ยคนนี้เขากันได้อย่ามาซ่าอย่ามาซ่า อย่ามาซ่าถ้าไม่ใช่โซดาซ่าได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเขาดันม้ามา ดันม้าเหรอดันม้าดันม้าเฮ้ยอูโซดันม้า นี่มันเออโอ้โหโดนเด็กฟัน โดนเด็กมือนี่เด็กกระโปกฟันเด็กกระโปกอ่ะเด็กกระโปกซาแลมเอ็งเคยมาอยู่ข้างหลังข้าแล้วตายไปรอบนึงแล้วนี่เอ็งโดนข้าอีกสักหน่อยปะล่ะโดนอีกสักหน่อยปะล่ะ อีกสักหน่อยฟันแบบสามร้อยหกสิบองศา ซึมซึมอุ้ยอุ้ยใครใครอ้าวอ้าวอ้าว พี่พี่บึกพี่บึกเขามาเอออ้าวตายเลยอะไรเนี่ย อะไรอยู่ดีขอโทษม้าบดุยดุยเลยนี่ขอเลยป้น โดม้าไปก่อนละบุย โอ้อ่อนจริงเลย สู้ข้าไม่ได้หรอกเพราะข้าคือม้าเฉียวที่มีดาบใหญ่กว่าฝาบ้านคือ ฝุ่มฟิวโอ้โหเป็นไง โอ้จบกันไปแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับม้าเฉียว อี พี ห้าเหลือ อี พี เดียวก็จบแล้วนะครับผมมาติดตามเรื่องราวของท่านม้าเฉียวกันต่อเลยนี่ครับผม อย่าลืมไปกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะเงี้ยผมเป็นกำลังใจกันได้มากเลยทีเดียวเชียวเลยฮะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปครับผมไปก่อนแล้วฮะบุยบุย แจกัน